หน่วยงานความมั่นคงของยูเครนหรือ SBU กำลังตัดการไหลเวียนของเงินเปโตรดอลลาร์หรือเงินจากน้ำมันเข้าสู่งบประมาณสงครามของรัสเซียอย่างเป็นระบบการโจมตีโรงกลั่นของรัสเซียทุกครั้งจะลดทอนความสามารถของฝ่ายรุกรานในการทำสงครามกับยูเครนสงครามวัดใจหายนะของใครจะเกิดก่อนกันระหว่างรัสเซียระดมทหารครั้งใหญ่ 250,000 นายอาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือลุกหนักในสงครามฤดูใบไม้ผลิปี 2025 กับสงครามโดรนยูเครนในการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันที่เหลืออีก 15 แห่งว่าใครจะแน่กว่ากัน รัสเซียยูเครนพังทั้งคู่ในสงครามฤดูใบไม้ผลิระยะเวลา 45 วันโดรนโจมตี 15 โรงกลั่น 21 ครั้ง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับความล้มเหลวของรัสเซียในการสร้างความก้าวหน้าในสงครามยูเครนนี่แหละครับไม่ใช่เพียงแค่การบดขยี้ได้พื้นที่เพียงทีละเล็กทีละน้อยนะครับมันกำลังก่อให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ชุมชนชาวบล็อกเกอร์สงครามของรัสเซียบล็อกเกอร์สงครามเหล่านี้เนี่ยครับตอนนี้กำลังกล่าวโทษนะครับผู้บังคับบัญชาทางทหารของรัสเซียนี่นะครับที่ไร้ความสามารถและดูเหมือนความไม่ซื่อสัตย์หรือว่าการคอร์รัปชันนี่แหละครับมันกลายเป็นปัญหาหลัก บล็อกเกอร์สงครามเทเลแกรมอย่างเช่นแรมซี่เนี่ยนะครับเขียนว่าอัตราส่วนการสูญเสียระหว่างกองกำลังรัสเซียและยูเครน ค่อยๆลดลงเนื่องมาจากว่าการใช้โดรนทุกประเภทอย่างมหาศาลของยูเครนนี่แหละครับโดยมีอัตราการใช้งานโดรน 2-3 ลำต่อทหารของรัสเซีย1นายนั่นหมายความว่าในพื้นที่ การสู้รบนี่แหละครับแม้ว่าจะมีกำลังทหารรัสเซียเป็นเรือนแสนแต่โดรนนี่แหละครับมันมีเป็นเรือนล้านนั่นหมายความว่าการจับ2ต่อ1หรือว่า3ต่อ1นี่แหละครับมันทำให้ทหารของรัสเซียต่างๆเหล่านี้มันกลายเป็นเป้าหมายเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันดำเนินอยู่นี่แหละครับมันจึงมองไม่เห็นชัยชนะในเรื่องของอัตราส่วนระหว่างทหารของรัสเซียกับโดรนของยูเครนที่มีอยู่ นอกจากปัญหาที่โดรนของยูเครนมันมีมากกว่าอัตราทหารของรัสเซียมากกว่า 2-3 เท่านี่เลยครับสาเหตุสำคัญอีกส่วนหนึ่งมันก็มาเกิดจากผู้บังคับบัญชานี่เลยครับที่ไร้ประสิทธิภาพในบางพื้นที่ซึ่งบางครั้งนี่เลยครับผู้บัญชาการกองพันและกรมทหารแต่ละคนนั้นมีส่วนทำให้สูญเสียกำลังพลบางหน่วยนี่นะครับมากถึง 30% โดยไม่ใช่สาเหตุที่เกิดขึ้นจากการสู้รบ ดังนั้นภารกิจหลักของสงครามในฤดูใบไม้ร่วงที่กำลังจะมาถึงนี่เลยครับนั่นก็คือการบังคับใช้คำสั่งที่เข้มงวดที่สุดกับผู้บาดเจ็บรวมถึงการลงโทษอย่างไม่ปราณีการวิเคราะห์เชิงบังคับสำหรับทุกปฏิบัติการการรบใดๆพร้อมกับข้อสรุปขององค์กรที่ตามมาหากจำเป็นกลายเป็นยุทธวิธีที่สำคัญที่รัสเซียต้องหันนำกลับมาใช้เลยครับหลังจากที่ปล่อยปละละเลยนะครับให้เกิดความฉ้อฉลการคอร์รัปชันกำลังพลทางทหารมานานในช่วงสงครามกว่า3ปีที่ผ่านมา ซึ่งมันอาจจะต้องตามมาด้วยการลงโทษที่รุนแรงหนักหน่วงเพิ่มมากขึ้นนี่แหละครับถ้าเผื่อมีการโกหกหรือว่าการปกปิดข้อเท็จจริงรัสเซียนั้นจะต้องยอมรับความจริงให้ได้แล้วแหละครับว่าต้องละทิ้งภาพลวงตาที่คิดว่าสงครามนั้นจะสิ้นสุดลงในเร็วนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยครับในช่วงต้นของสงครามรัสเซียคาดหมายว่าจะสามารถยึดยูเครนได้ภายใน3วัน5วัน7วันภายใน1สัปดาห์กลายเป็น1เดือนปัจจุบันนี่แหละครับสถานการณ์มันล่วงเลยเข้าปีที่4รัสเซียต้องยอมรับตัวเองให้ได้เลยนะครับว่าสงครามตอนนี้มันกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยืดเยื้อการสรุปสงครามที่ครอบคลุมความผิดพลาดทั้งหมดความล้มเหลวทั้งหมดนี่แหละครับที่ฝ่ายเสนาธิการมองว่า สงครามในยูเครนตอนนี้มันจะต้องยืดเยื้อและยาวนาน ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สงครามที่ยืดเยื้อยาวนานนี่แหละครับมันอาจจะคล้ายๆกับสงครามอิหร่านอิรักซึ่งตอนนี้รัสเซียทำสงครามกับยูเครนดูเหมือนตอนนี้มันกำลังเดินทางไปยังจุดเดียวกันนี่แหละครับซึ่งมันยืดเยื้อเป็นเวลานานหลายปีแทบจะเหมือนกันกับสถานการณ์ปฏิบัติการทางพิเศษของรัสเซียสงครามสนามเพลาะอันยาวนานและการนองเลือดกำลังเกิดขึ้นในปฏิบัติการพิเศษนะครับทางทหารของรัสเซียซึ่งสูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า 650,000 นายและกำลังพลจะกำลังตามมาอีก 780,000 นายการทำสงครามแบบรุกคืบทีละน้อยนี่นะครับมันทำให้สงครามของประเทศขนาดใหญ่ขาดประสิทธิภาพและอาจล้มเหลวรวมถึงมันยืดเยื้อที่มันกำลังจะเป็นดำเนินการอยู่ ดังนั้นการระดมพลครั้งใหญ่ในสงครามฤดูใบไม้ผลินี่แหละครับด้วยการรวบรวมหน่วยรบที่ดีที่สุดอุปกรณ์ทางทหารที่พร้อมที่สุดด้วยกำลังพลที่อาจจะมากถึง 250,000 นายนี่นะครับในการรุกรบพร้อมกันไม่กระจัดกระจายเหมือนที่ผ่านมาในอดีตมันจะเพิ่มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและสงครามนี่แหละครับจะไม่ยืดเยื้อยุทธศาสตร์ที่ผิดพลาดในการกระจายกำลังการโจมตีทุกภูมิภาคนี่แหละครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงสงครามกว่า3ปีอาจจะต้องถึงจุดที่ต้องแก้ไขการรวมกำลังทหารรบในจุดเดียวกันนี่แหละครับมันอาจจะเพิ่มพลังในการบุกยึดเมืองของยูเครนได้ท่านผู้ฟังครับความสามารถในการบุกยึดเมืองต่างๆของรัสเซียนั้นดูเหมือนมันหายไปไม่สามารถยึดเมืองใดได้เป็นกอบเป็นกำจากเมืองทั้งหมด23เมืองที่ยูเครนตอนนี้ดูเหมือนว่ายังไม่สูญเสียเมืองใดเบ็ดเสร็จให้กับรัสเซีย แต่ปัญหาในการรบสงครามแนวหน้าทั้งหมดของรัสเซียนี่นะครับมันอาจไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดในการที่จะทำให้รัสเซียนั้นต้องแพ้สงคราม สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือเศรษฐกิจของรัสเซียนี่แหละครับที่มันกำลังล่มสลายอย่างช้าๆและเกิดขึ้นอย่างเงียบๆร้านค้าในรัสเซียลดการแบ่งประเภทสินค้าลงบริษัทรัสเซียลดการลงทุนในปี 2568 ลงถึง733 พันล้านรูเบิลเมื่อเทียบกับปี 2567 ตามรายงานของสื่ออย่าง Moscow Times ยิ่งทรัมป์ซื้อเวลาให้รัสเซียนานเท่าไหร่นี่นะครับยูเครนกลับจะยิ่งชนะมากเพิ่มขึ้นสงครามครั้งนี้กินเวลานานแล้วกว่า 11 ปีโดยในช่วง 3 ปีกว่าที่ผ่านมาถือว่าเป็นการทำสงครามเต็มรูปแบบรัสเซียยังคงห่างไกลจากเป้าหมายในปัจจุบันมากกว่าปี 2021 ปี 2022 หรือแม้แต่ปี 2014 เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียนะครับในการที่จะเปลี่ยนยูเครนให้เป็นรัฐบริวารนั้นมันห่างออกไปเรื่อยๆความเป็นจริงก็คือในปัจจุบันยูเครนมีอำนาจอธิปไตยมากขึ้นมีกำลังทหารมากขึ้นและมีความสามัคคีมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาในประวัติศาสตร์สงครามครั้งนี้ถือว่าเป็นความล้มเหลวทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียอย่างชัดเจนขณะเดียวกันรัสเซียนี่แหละครับต้องจ่ายราคามหาศาลเพื่อความล้มเหลวมีผู้บาดเจ็บล้มตายเสียชีวิตมากกว่า1 ล้านคนเศรษฐกิจสงครามกำลังย่อยยับกองกำลังต่างชาติเรือนจำที่ว่างเปล่าและการระดมพลเป็นจำนวนมากความช่วยเหลือจากอิหร่านเกาหลีเหนือและจีนนี่แหละครับดูเหมือนว่ากลายเป็นเส้นเลือดหลักของรัสเซียไปแล้วและยังคงไม่มีความสำเร็จในเชิงกลยุทธ์ใดๆให้ปรากฏรัสเซียยังไม่สามารถยึดเมืองใดๆเบ็ดเสร็จได้เด็ดขาดนะครับจากเมืองทั้งหมด 23 แห่งของยูเครนปัจจุบันรัสเซียครอบครองพื้นที่ทั้งหมดของยูเครนเพียง 19% และลดลงจาก 30% ในช่วงต้นของสงครามปี 2022 นั่นมันไม่ใช่ความก้าวหน้าแต่มันเป็นการถอยหลังอย่างน่ากลัวอย่างมาก แม้ว่ารัสเซียจะเริ่มประสบปัญหามากมายแต่รัสเซียไม่สามารถหยุดสงครามได้ครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าการหยุดสงครามมันหมายถึงการล้มเหลวภารกิจของรัสเซียล้มเหลวและมันหมายถึงความพ่ายแพ้ของปูตินอีกด้วยปูตินต้องการเวลาเพื่อชัยชนะทรัมป์กำลังพยายามซื้อเวลาให้เขาและความสำเร็จตามเป้าหมายของปูตินนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ในสมัยของทรัมป์ที่เหลือเวลาอีกไม่มากแต่เวลานั้นก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของสงครามสถานการณ์สงครามในปัจจุบันนี่แหละครับมันบ่งชี้ว่ารัสเซียนั้นไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ไม่ว่าทรัมป์นี่แหละครับจะใช้กลวิธีการยืดเวลาออกไป นานมากแค่ไหนก็ตามมันจะไม่บรรลุความสำเร็จยูเครนได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าสามารถต้านทานฟื้นตัวและก็ตอบโต้ได้เวลากำลังเข้าข้างยูเครนเวลายิ่งยืดเยื้อออกไปรัสเซียจะยิ่งบอบช้ำจากปัญหาเศรษฐกิจโดยเฉพาะรายได้หลักที่มาจากน้ำมันนี่แหละครับซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายสำคัญทางทหารหายนะของเรื่องโรงกลั่นน้ำมันมันถือเป็นหายนะในการทำสงครามของปูตินและดูเหมือนว่าสัญญาณต่างๆมันเริ่มชี้ชัดแล้วนะครับว่าสงครามอาจไม่ยืดเยื้อยาวนานเหมือนที่คาดคิดปัญหาตอนนี้ของรัสเซียนอกจากสงครามแนวหน้าที่พ่ายแพ้โดนยูเครนแล้วสงครามที่เกี่ยวกับการทำลายโรงกลั่นคลังน้ำมันนี่แหละครับซึ่งเป็นรายได้หลักแหล่งเดียว มันกำลังเดินทางไปสู่จุดจบและสงครามของปูตินนั้นอาจต้องจบไปกับมัน ท่านผู้ฟังครับในช่วงระยะเวลา 45 วันที่ผ่านมาโดรนของยูเครนโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซีย 15 แห่ง 21 ครั้งซึ่งส่วนใหญ่ต้องหยุดดำเนินการเป้าหมายสำคัญก็ได้แก่ลิยาซานกำลังผลิต 17 ล้านตันโนโวคุยบิเซฟนะครับกำลังผลิต 7.9 ล้านตันวอลโกกาดนะครับไซซิสลานคาสโดดาอูฟานะครับคิลิชินะครับรวมถึงโรงกลั่นน้ำมันล่าสุดซาลาวัตนี่แหละครับหนึ่งในโรงกลั่นปิโตรเคมีที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียซึ่งอยู่ห่างออกไป 1,400 กิโลเมตร โดรนพิสัยไกลที่ดำเนินการโดยหน่วยงานความมั่นคงของยูเครนหรือว่า SBU นี่แหละครับโจมตีโรงไฟฟ้าก๊าซพรอมเนฟเทคฮิมซาลาวัตนะครับในภูมิภาคบาสคอสแตนตันนะครับของรัสเซียซึ่งมันอยู่ห่างออกไกลไป 1,400 กิโลเมตรแหล่งข่าวภายใน SBU เปิดเผยนะครับว่าโดรนได้โจมตีหน่วย ELOU AVTC นะครับของโรงกลั่นซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นหัวใจสำคัญของโรงกลั่นหน่วยนี้เนี่ยนะครับทำหน้าที่แปรรูปน้ำมันดิบให้เป็นน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลนะครับน้ำมันก๊าซและก็น้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆการโจมตีดังกล่าวทำให้เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่และส่งผลให้มีควันสีดำลอยขึ้นเหนือพื้นที่เกิดเหตุขณะเดียวกันเมื่อคืนวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาหน่วยงาน GUR ของยูเครนนี่นะครับก็โจมตีโรงกลั่นน้ำมันเวลโกกาดซ้ำและอาจต้องปิดตัวลงอีกแห่งหนึ่ง ท่านผู้ฟังครับรัสเซียมีโรงกลั่นขนาดใหญ่สำคัญสำคัญ 30 แห่งตอนนี้มันหายไปแล้วครึ่งหนึ่งถ้ายูเครนยังโจมตีด้วยอัตราลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับไม่เกิน 2 เดือนโรงกลั่นที่เหลือเนี่ยแหละครับวอดวายแน่ครับท่านผู้ชมครับ กองกำลังของโดรนยูเครนนะครับได้ตัดการไหลของเงินเปโตรดอลลาร์หรือว่าเงินจากน้ำมันนี่แหละครับเข้าสู่งบประมาณสงครามของรัสเซียอย่างเป็นระบบการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียทุกครั้งนี่แหละครับมันจะลดทอนความสามารถของฝ่ายรุกรานในการทำสงครามกับยูเครนลงตอนนี้ก็ต้องมาวัดใจกันดูแล้วแหละครับว่าหายนะของใครจะเกิดก่อนกันระหว่างรัสเซียระดมทหารครั้งใหญ่อาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือรุกหนักในสงครามฤดูใบไม้ผลิ 2025 กับกองกำลังสงครามโดรนของยูเครนในการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันที่เหลืออีก15โรงนะครับว่าใครจะแน่กว่ากันแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับทั้งคู่เนี่ยนะครับพังทั้งคู่ครับ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ